ดวงรายเดือนนะคะของชาวราศีพิจิกนะ พิจิกจะเป็นผู้ที่เกิดอยู่ในช่วงเวลา ยี่สิบสอง ตุลาถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะคะ เป็นโหราศาสตร์สากล ถ้าไม่ทราบลัคนาสากลก็ให้ดูในช่วงเวลาที่บอก แต่ถ้าคุณรู้ลัคนาสากลดูลัคนาจะแม่นยำมากนะคะ อ่า ราศีพิจิกนะ ปกติราศีพิจิกจะเป็นคนที่มี sex appeal เป็นคนมี sixth sense เป็นคนที่รับรู้หรือแบบ sensitive กับเกี่ยวกับเรื่องราวอะไรต่างๆเยอะมากมาย เป็นคนทำอะไรแล้วทำสุดมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองนะคะ แต่ใดๆก็ตาม ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ อาจจะเป็นช่วงตัดสินของชีวิตบางอย่าง เพราะว่ามันจะมี solar eclipse ในเรือนราศีธาตุ ธาตุลมซึ่งเป็นเรือนที่สิบสองของตัวคุณ ถ้าตัวคุณนะคะเคยทำดีมาก่อนหน้านี้แล้ว ทำดีมาตลอด แต่ไม่เคยได้รับผลของการทำดีเลย ชาวราศีพิจิกเนี่ย ดีใจได้ว่าคุณจะได้รับผลของการชื่นชมของการทำดี อะไรที่คุณทำแล้วมันคุณปิดทองหลังพระมาตลอด ไม่มีใครรู้เลยนะ ว่าคุณเคยช่วยเหลือคุณอดทนคุณฝ่าฟัน คุณสู้อะไรมานะคะ ถ้าเป็นแบบนี้นะ มีโอกาสที่นับตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไป ยาวๆไปเลยค่ะ หกเดือน คุณจะได้รับการชื่นชม แต่มันจะเกิดเมื่อไรก็ตามเนี่ย มันอาจจะเกิดจากองศาที่เกิดขึ้นนะ เพราะว่ามันมีตั้งสามดิเคนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ชาวราศีพิจิก ก็ มั่นใจได้ว่าความดีของคุณจะเป็นที่ประจักษ์ แล้วดาวศุกร์อยู่ที่ตัวเองนะคะ เริ่มเข้าละ เริ่มเข้าในราศีพิจิกละ คุณมีโอกาสที่จะดูดีมีเสน่ห์นะคะ อืม ดูดีมีเสน่ห์ ได้ความชื่นชม ที่ดี ได้มาก ได้ความรัก อะไรมากๆ มีโชคลาภได้นะคะ แต่ก็ต้องระมัดระวังอาจจะมีค่าใช้จ่ายอะไรเกี่ยวกับครอบครัวที่อยู่อาศัย ซึ่งค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ ซึ่งค่อนข้างเยอะได้มาก็ใช้เยอะเหมือนกันนะคะ ข่าวดีอีกอย่างหนึ่งก็คือจะมี solar eclipse ในเรือนคู่รักนะ คนรัก หรือ สามารถมีโอกาสได้ไปเที่ยวออกงานสังสรรค์ได้แบบเจอวงสังคม ได้ปาร์ตี้ได้ไปงานเลี้ยงอะไรใหม่ๆ ได้ด้วยเหมือนกัน แล้วก็มีโอกาสที่เวลาคุณไปงานอะไรพวกนี้ คุณมีโอกาสที่จะเจอคนรักใหม่ๆ ด้วยเหมือนกันนะคะ แต่ จะเป็นความรักที่สามารถยืนยาวเป็นความมะรักที่มันแบบก่อร่างสร้างตัวไปได้ยาวๆไหมเนี่ยต้องรอเนื่องจากดาวเสาร์ยังอยู่ในเรือนคู่รักนะแล้วก็เนปจูนอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ยังต้องใช้เวลาไม่ใช่ว่าเข้ามาปิ๊งปังกันแล้วโอ้โหตกลงตกล่องหวังชิ้นเลยก็ไม่ใช่ต้องดูก่อนใช้เวลานิดนึงเพราะเสาร์ตอนนี้ก็ถอยหลัง อาจจะมีเรื่องราวเก่าๆของเขาที่ยังไม่เคลียร์หรือเรื่องราวเก่าๆของเราก็ได้นะคะที่ยังไม่เคลียร์ มีแอบแฝงนิดนึงคือถ้าใครนะที่มีปัญหาเรื่องมือที่สามมีความลับปิดบังก็ให้ระมัดระวังความลับถูกเปิดเผยนะคะความจริงทุกอย่างที่คุณปิดบังซ่อนเร้นจะเปิดเผยออกมาทำให้ชีวิตค่อนข้างมีปัญหาด้วยเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิกถ้าอะไร ที่ทำดีก็ทำดีต่อไปนะคะแต่ถ้าอะไรที่ทำแล้วมันไม่ค่อยดีก็ให้ลดละเลิกนะเพราะว่ามันจะมีห่วงช่วงที่ เหมือน justice อะเหมือนผลมันจะ default ออกมาทำให้คุณได้รับผลของการกระทำของคุณนะมันเป็นห่วงช่วงเวลานี้นะคะไม่มีความลับในโลกนะ อ่าให้ระวังเรื่องเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายที่บ้านนะคะแล้วก็ให้ระวังเกี่ยวกับโรคเกี่ยวกับระบบปลายมือปลายเท้าระบบประสาทแล้วก็ไมเกรนนะช่วงนี้อาจจะมีความรู้สึกว่าสุขภาพไม่ค่อยดีรอนิดนึงแล้วกันเดือนหน้าสุขภาพน่าจะดีขึ้นนะคะ